ตอนนี้นะคะกำลังออกเดินทางไปเขาใหญ่ค่ะ มีนัดกับแพรวแต่ว่าไม่ได้ไปด้วยกันไปคนละคันทีนี้เราจะไปเจอแพรวที่นู่น เราจะไปทำอะไรที่ khaoyai มาติดตามกันนะคะสองวันหนึ่งคืนกับ khaoyai ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไป khaoyai กัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอคุณลิวฝ้ายเพราะว่าคุณลิวฝ้ายเนี่ยเขาไปรถอีกคันหนึ่งกับสามีของเขานะคะส่วนตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนของเราเป็นแขกรับเชิญนะคะ สวัสดีค่ะน้องไมค์อันนี้เป็นตัวละครใหม่นะคะ ชื่อคุณไมค์นะคะเป็นเพื่อนเราเอง โอเค ออกเดินทางเดี๋ยวเราไปเจอพี่ฝ้ายที่ khaoyai กันนะคะ
อยู่ๆก็มาเจอรถแพรวกลางทางนะคะฮัลโหลถึงแล้วนะคะ อากาศดีมาก แล้วก็ตอนนี้รอแพรวกว่าจะมานะคะ
อยู่ด้วยกันแล้วค่ะ
ทริปนี้เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนที่ khaoyai นะคะคืนนี้จะพา
อ่าฮะ ทุกคน
ทุกคนไปดูหนัง outdoor ที่อากาศหนาว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเคยทำคอนเทนต์ที่นี่ไปเมื่อปีที่แล้ว
อืมแล้วพี่ฝ้ายบอกว่าแพลวต้องมา
เออ มันดีมากเลยอ่ะ
ปีนี้ก็เลยมาอีกแต่ตอนนี้เราอยู่ร้านสโคนที่พี่ฝ้ายเคยมาแล้วอีกเช่นกัน
ก็เลยมา สโคนชื่อ Fairy Scone House สโคนดีมากและครีมอ่ะ คือจุดไฮไลท์มันอยู่ที่ครีมเว้ยครีมมันเหมือนแบบได้ไปกินอยู่ที่อังกฤษเลยอ่ะ เราสั่งมาสามอย่างก็จะมีครีมสโคนก็คือเป็น original อันนี้เป็นครีมสโคนใช่
ไหน อันนี้เหรอ
อันนี้เป็น rose ทุกครั้งต้องซื้อกลับราสเบอร์รี่สโคนครีม
อืม นี่เหรอ
อันนี้คือแจมนะคะ เป็นสตรอเบอรี่เป็นราสเบอรี่แล้วก็อันนี้ส้มนะ
อืม
แล้วเขาเป็น homemade ทั้งหมด ที่นี่มีข้าวด้วยนะคะ
กิน
เอาสโคนนะคะ มาหั่นตรงกลาง เราจะเริ่มจากสตรอเบอรี่เพราะมันหวาน
อืมหอมอธิบายไม่ถูก <laughs> อืม
texture มันกรอบขอบๆป่ะแต่ข้างในแบบมันนุ่มมาก
แล้วมันก็อุ่นๆ
อืม อันนี้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ rose แค่แบบตัดมาก็มีกลิ่นกุหลาบที่ห่อมาแล้วอะ
อืม โอ้ยกินเหมือนอะไรรู้ป่ะ โทนเนอร์ <laughs> โทนเนอร์กุหลาบอะโทนเนอร์เทเยอร์อะแกจ้วงสิแกต้องจ้วงนะ
ต้องจุ่มเป็นก้อนนี่
อืมให้มันถึง
อืม ก็จะมีสตรอเบอรี่แบบแซมอยู่อย่างนี้ อันต่อไปก็คือสโคนราสเบอรี่นะคะ
โอเคเราจะไปเข้าที่พักกันทุกคน
อืม อันนี้คือที่พักของเรานะคะ ตรงเนี้ยคือปีที่แล้วเคยมาเหมือนกันแล้วชอบมากใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นห้องที่เพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆขึ้นมาก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะคะ
อืม อ่ะ นั่งเล่น
โซฟา
และที่อยู่
ทีวีโต๊ะ หมุน
จะหมุนอีกกี่รอบอ่ะ
นี่เป็นเตียง
อ่า ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำก็จะหมุนอีกครึ่งรอบ ให้อารมณ์แบบอยู่ไหนดีอะ
เป็นแบบกระท่อม <laughs> ให้ความแบบ
เหมือนอยู่ห้องใต้หลังคาที่เมืองนอก
เหมือน เราก็จะเดินตามพี่ฝ้ายไป ไปไหนอ่ะ
ปีนี้เป็นคอนเซปต์รถไฟนะคะ
อันนี้คือโซนดูหนัง
โซนดูหนังแต่ว่าเราจะมีสองรอบ อันนี้จะเป็นเป็น private
อันนี้เป็นทางสำหรับ hotel guest
อันนี้เป็น cottage เหมือนอยู่เมืองนอก อันนี้ใช้ไม้เมเปิลแท้ที่เหมือนเมืองนอกเขาใช้กัน งานเราก็จะเดินเข้าตรงนี้ได้เลย คือมันน่ารักทุกมุมนะ เดินเข้างานก็จะเจอฉากให้ถ่ายรูปครับนะคะสีขาว
นี่
สวยงาม
จริงๆแล้วมัชเมลโล่กับ s'more ต่างกันยังไงอะ
ก็คือมัชเมลโล่คือสีขาวอันเดียว อันนี้คือมัชเมลโล่ แต่ s'more คือแครกเกอร์ช็อกโกแลต แล้วก็มัชเมลโล่
เหรอ ว้าว ไหนโชว์
นี่ความเยอะของช็อกโกแลต
อุ้ยทำไมช็อกโกแลตมันเยิ้มจังอะ
น่าน่ากิน
ก็คือมีการเปลี่ยนใจเกิดขึ้น เมื่อกี้ก็คือ
อยากกินอาหารแบบจริงจัง อยู่ที่ร้าน Red Man แล้วนะคะ กำลังรออาหารแล้ว อาหารที่หนักหน่วง อ่ะ เดากันว่าคืนนี้เราจะได้ดูหนังเรื่องอะไร
ไททานิก
ไม่รู้อ่ะ เดาเร็ว
Train to Busan
เออ Train to Busan เราเดาว่า Midnight in Paris อ่ะ เดาคุณเดาว่าอะไร
Before Sunrise
เอ้ยหรือว่าไอ้นี่ อะไรอะ
หรือว่า Letter to Juliet
อะไรมอนติคาโลอะ มันมีความชิล มันมีความอากาศเย็น มันมีความที่นั่งเล่น นี่หิมะตกหิมะตก เฮ้ยเยอะนะเนี่ย เอออ่ะทุกคนค่ะหนาวมากเลยค่ะ
หนาวมาก
มันหนาวมากเลยค่ะ
เออยี่สิบสององศา
มันเย็นกว่ายี่สิบสองป่ะวะ
แล้วเมื่อกี้ ใช่ มันเย็นแล้วมีอ้าวแล้วลม
แบบอ่า ลมพัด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 
ถึงเวลานอนแล้วนะคะของวันนี้
กูไนค่ะ
เราเช็คเอาท์แล้วค่ะ กำลังจะไปคาเฟ่ชื่อ Daydream
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ Daydream Cafe ตึดึง
ก็คือเป็น glass house
หิว
เราสั่งพิซซ่า
สั่ง
เราสั่ง
ไม่รู้อ่ะ
พาสต้า เราสั่ง
แล้วเราก็สั่งผัดหมี่โคราช
แม้แต่หมี่ซั่ว เออหมี่โคราช ก็คืองงไปหมดแล้ว แล้วก็มีสเต็กไก่
โอ้ร้อน
อย่างวุ่นวายเหมือนกันนะคะทุกคน คนทุกคนจะคะโอ้คนนี้เต็มหมดเลยคนนี้เต็มหมดเลย แล้วตอนนี้เขามีสร้างอันนี้ด้วย
มันฟิปไม่ได้รู้ไหม
พวกแบบ wave bank wave ramp พวกการเล่นสเก็ตต่างๆ ถ้าใครชอบนะคะ คือสามารถมาแล้วก็แบบนั่งชิลแล้วก็เล่นสเก็ต หรือว่าชมหนุ่มๆเล่นสเก็ตก็ได้ สองวันหนึ่งคืนที่เขาใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นสองคาเฟ่หนึ่งร้านอาหารและดูหนัง outdoor แสนโรแมนติก หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปนะคะ ถ้าไม่มีที่ไปก็คือตามเราไปได้
ได้อะไรอ่ะ <laughs>
ทุกที่ที่อยากจะไป
โอเค bye bye ค่ะ เจอกันทริปหน้า หมุนตัวหนึ่งทีในการปิดคลิปอย่างสวยงาม